ครับผมสวัสดีครับพบกับชิดปากแปรนะครับ ผมก็ตอนนี้มาถึงบ้าน พ่อใหญ่ทนแม่ใหญ่ย้อยนะครับ ผมเนาะ ก็ไม่รู้ว่าพ่อใหญ่ทนแม่ใหญ่ย้อยไปอยู่ไหนกันแล้วนะครับสองคนผัวเมีย นะครับ คุณแม่ เอาให้แม่ไปใส่พ่อ แม่ไปใส่
อ้าวว่าเอา เงินไปให้ค่าบางมาเขาตั้งมาเศร้า จะเขียวง่ายแล้ว
โอ้
ก็ว่าถูก
ฮะ เราหายบ่ แม่ย้อย แม่ย้อยหายโต นะครับผม ก็หายโตนะครับผม ไม่รู้แม่ย้อยหายไปไหน ไปก็ซักผ้าก็ได้บัดนี้ เราก็จะไปหาซักผ้า เอาผ้าไปซัก ไปหาซักผ้ากัน ผ้ามาซัก คุณพ่อบ่ซักผ้าให้บ่ บ่ซักผ้าให้บ่ บ่ซักผ้าให้บ่ซะเนาะ <laughs> กินกาแฟติเดี๋ยวนี้ โอ้ เพิ่นกินกาแฟย่ำมื้อเว้น
กาแฟก่อนเสียใจเขาก่อน
เอา บ่แม่ย่อยลักไปแล้วบ่ อ่ะ เดี๋ยว เปิดน้ำซักผ้า หลังจากที่แบบว่า หลายมื้อนะครับผม คือ หลายวันที่เรา ไม่ได้อยู่นี่โอ้ปวดฉี่วะ ปวดเยี่ยว ค่อยซักผ้ากันเนอะ พวกเจ้านะ ก็เดี๋ยวผ้าขาวนี้แยกซักดีกว่านะครับผม อันนี้จะเป็นเสื้อองค์ปู่ ท่านเดียว เสื้อผ้าให้ อ่ะครับผมก็ นะซักผ้าอยู่ นะครับซักผ้าเครื่องซักผ้านะครับ เครื่องซักผ้าเก่าๆนะครับ <laughs> นะอันนี้ก็ซักผ้าเนาะเดี๋ยว ในขณะที่รอ ผ้าปั่นเสร็จนะครับนะเดี๋ยวเราไปเลาะดูตาทนบ้านยายย้อยดีกว่านะครับผมเนาะ บ้านตาทนบ้านยายย้อย ครับ มื้อนี้ว่าได้ วันนี้ก็กะว่าจะพักผ่อนนะครับผม พักผ่อนว่าจะไม่ไปไหนนะครับผมเนาะ ก็ธรรมดานะครับผม พักผ่อนบ่ได้ไปไสเนาะ อาจจะไปช่วงบ่ายๆนะ อาจจะเดินไปเที่ยวช่วงบ่ายๆ อันนี้ก็จะเป็นบ้านตาทนนะครับผมเนาะ นี่ครับบ้านตาทนยายหย่อยนะครับผม เพิ่นนอนกันอยู่นี่นะ สองคนผัวเมียเพิ่นนะครับผม ตอนนี้หญ้าก็ขึ้นนะครับผม หญ้ามันขึ้นเนาะ เดี๋ยวเราไปดูที่อีก ฝั่งนี้ก็นานแล้วที่เราไม่ได้เดินเลาะมานะครับผม ด้านนี้นะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นที่ของตาทนเหมือนกันนะครับผม นะ อยู่ด้านโน้นมีสระสองลูกนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นป่ามัน ป่ามันน้องเอ็กซ์นะครับ ป่ามันพ่อน้องเอ็กซ์นะครับ เอ็กซ์อุดรปากแปรนะครับผมเนาะ อันนี้ก็ป่ามันนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นที่ของตาทนนะครับ ที่ตาทนเรานะครับ อันนี้นะครับผมก็ที่นาที่บ้านนี่แหละครับผมเนาะ ก็จะเป็นที่นาที่บ้าน อันนี้ก็จะห่างจากบ้าน อยู่คนละฝั่ง อยู่คนละฝั่งของปลายนานะครับผมเนาะ ก็ความกว้างน่าจะอยู่ที่ประมาณ คือยังไงอะ ความกว้างของนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณหลายเมตรอยู่นะ แต่ถ้าทางด้านนี้นะครับผม มาปลูกบ้านทางด้านนี้ก็ดีเหมือนกันนะ เนาะ ด้านนี้ก็มีบ่อน้ำเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นบ่อน้ำตาทนนะ แล้วก็มีต้นไม้ขึ้น ด้านนี้ก็ถ้ามาปลูกบ้านตรงนี้ก็จะดีเหมือนกันนะ ที่ตรงนี้ก็สามารถปลูกบ้านได้นะครับ ตรงนี้บ่อนี้จะมีปลาสลิด บ่อนี้น้ำจะลึกนะครับผม บ่อนี้น้ำลึกนะ บ่อนี้เป็นอีกบ่อนะครับผม ที่ผมไม่ค่อยได้เดินมาทางนี้สักเท่าไหร่นะ สวัสดีครับ ไปซ้าย
ไปมาตะเลียไม้
โอ้ เดี๋ยวทางไหน
ทางนี้ละ ลำห้วยละ
โอ้ ครับผม อันนั้นเป็นน้องชายพ่อครับ ก็ผมมาบ้านแต่ละทีผมก็ไม่ค่อยได้ไปไหนนะครับ อยู่แต่บ้านนี่แหละครับผม นะครับผม อยู่คนเดียวคิดนั่นคิดนี่ไปเรื่อยนะครับผมเนาะ ก็เลาะดูนะครับ อีกบ่อหนึ่งที่ยังไม่เคย ไม่ค่อยได้พามานะครับ บ่อนี้ก็จะเป็นบ่อตาทนอีกเหมือนกันนะครับ ก็เป็นอยู่ในพื้นที่ที่นานะครับ พื้นที่ที่นานะครับผมเนาะ ก็ส่วนบ้านอีกหลังหนึ่งก็อยู่ในหมู่บ้านนะครับผม ก็นี่แหละประมาณนี้แหละครับผมเนาะ นี่ก็พื้นที่ของตาทนนะครับ อันนี้ก็ปลูกข้าว แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าข้าวหรือหญ้าแล้วนะครับผม นะ รู้สึกว่าจะขึ้น ก็คือว่าหญ้าจะขึ้นเยอะ <laughs> มากกว่าข้าวแล้วแหละครับผมเนาะ นะ อันนี้ก็ตาทนเขาก็เกี่ยวเอานะครับผมเนาะ เกี่ยวเอานะครับ นี่ครับ ทงไฮ่ทงนา มารอไฮ่รอนานะครับผมเนาะ ก็พยายาม อยู่บ้านนะครับผมอันนี้ก็ตัดหญ้าเรียบร้อยแล้วนะครับผม พยายามโอ้ยหญ้าคาทำไมตัดหญ้าคาทิ้งวะหรือใครมาเกี่ยวเอาหญ้าคาวะเนี่ย นี่ครับผม บ่อนี้น้ำลึกมากนะครับผมบ่อนี้น้ำลึกมาก นะบ่อนี้จะเป็น บ่อที่ขุดมาใหม่ ขุดใหม่ล่าสุดนะครับผมในบรรดา3บ่อน้ำนะครับผม แต่บ่อนี้ขุดใหม่ล่าสุดก็คือเอาดินในบ่อเนี้ยไปถมตรงที่ปลูกบ้านนะครับผมเอาดินในบ่อนี้ไปถมที่ปลูกบ้านในหมู่บ้านบ่อนี้ถมที่ปลูกบ้าน ที่อยู่ทุ่งนานะครับผม นะ บ่อนี้ขุดใหม่ก็ประมาณสัก น่าจะได้10 ปีถ้าว่าใหม่ก็ นะครับในบรรดา3บ่อถ้าว่าใหม่ก็30ไม่ถึง ประมาณสัก10 ปีได้ครับประมาณสัก10 ปีได้นะครับบ่อนี้ ก็ประมาณสัก10 ปีนะครับผมแล้วก็บ่อนี้น้ำจะไม่แห้งนะครับผมจะมีน้ำ ถ้าแบบว่าน้ำลดสุดก็ประมาณสัก เอวนะครับผมแต่ตอนนี้ก็นะ2 คน ไม่รู้ได้หรือเปล่า นะครับผม เนี่ยไปอีกที่หนึ่งนะครับก็เป็นที่ของตาทนนะครับผมก็มีบ่ออยู่ด้านนี้มีหัวนาปลายนานะครับผมอันนี้ด้านนี้จะเป็นแบบว่า ถ้าบ้านเฮาก็เอิ้นอันด้านนี้หัวนาปลายนาผมจะอยู่ปลายนาครับผม บ้านผมจะอยู่ที่ปลายนานะครับผมแต่ บ่อตรงนี้จะอยู่หัวนาก็คือเราสามารถมีน้ำใช้นะครับถ้าทำนาด้านนี้ถ้าฤดูแบบว่าน้ำไม่เยอะ แล้วก็เอาน้ำที่บ่อนี้มาใส่ นาข้าว นะครับลงไปถึงเลยบ้านไปนิดนึงนะครับผมด้านโน้นก็สามารถเอาน้ำสองบ่อ น้ำสองบ่อบ่อเล็กที่ตรงตะทน อันเนี้ย <coughs> บ่อเล็กที่ตรงตะทน ทำอะไรนะตะทนนอนเวนนะครับผมก็บ่อนั้นขุดก่อนเพื่อนบ่อที่2ก็บ่อหน้าบ้านผมอันนี้ก็จะเป็นบ่อที่3คือตามลำดับในการขุดบ่อนะครับผม ก็นะ ช่วงก็จะไม่ค่อยได้ไปไหนหรอกครับผม ช่วงกลับมาบ้านก็ไม่ค่อยได้ไปไหนก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผม ในหมู่บ้านก็ไม่เข้าไป ไม่ไปแบบว่าปวดเปี้ยน นะไม่ก็คือ เราก็เหมือนกับคนไปทำงานนั่นแหละครับเราก็เหมือนกับคนไปทำงานต่างจังหวัดนานๆกลับบ้านทีแต่ผมอะกลับบ้านบ่อย นะ ช่วงนี้คือ2 ปีมานี้ตั้งแต่มาอยู่กับลุงกับป้า นะครับก็รู้สึกว่าเราได้กลับบ้านบ่อยขึ้นมีอิสระในการทำงานมากขึ้นอยู่ในแล้วก็สามารถทำงานได้ นะครับผมนี่นะครับสิ่งดีๆที่ ทำให้ผมรู้สึกว่าอยู่กับลุงแล้วมันช่วยให้ชีวิตหน้าที่การงานหรือรายได้สามารถเลี้ยงครอบครัวได้ก็เพราะลุงกับป้า นั่นแหละครับผมท่านเป็นสิ่งที่แบบว่าเวลาผมกลับมาบ้านผมก็ไม่ได้ซีเรียสผมก็ยังหา อะไรทำหาอะไรถ่ายได้นะครับผมเนาะ นะก็ยังถือว่าเราได้ทำงานนะครับผม นี่แหละครับรอเวลาซักผ้าด้วยครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับนะพี่ชายก็อยู่บ้านนี้ด้วย นะครับพี่ชายก็กลับมาแล้วนะครับผมเนาะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผมฝากกดไลค์อันนี้ก็ถึงนู้นนะครับ ที่จากนะ จากถุงขาวๆนะ ถ้าเห็นนะถุงขาวๆนู่น แล้วก็ไปถึงนู่นเลยนะตรงสุดกอไผ่ ตรงสุดถนนเลย คือที่ของที่บ้านนี่ก็นู่นแหละครับจนสุดถนนนู่นเลย จากตรงโน้นจากกำแพงนะก็คือที่ของผมจากกำแพงนั่น จากกำแพงนั่นมายาวไปนู่นสุดถนนครับผมหน้ากว้างมากครับผมโอเคครับผม สวัสดีครับไปสำนีละครับคลิปนี้